คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือที่ได้ยินชื่อคุ้นหูกันว่าคสช.นั้นมีบทบาทอย่างยิ่งในโลกการเมืองในช่วงเกือบ10 ปีหลังมานี้ เพราะนอกจากจะเป็นคณะก่อการปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาลในขณะนั้นแล้ว ก็ยังได้สืบทอดอำนาจต่อมาจากการเป็นผู้ปฏิวัติสู่การเป็นนักการเมืองต่อมาอีกด้วย แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของประเทศไทยที่เกิดการรัฐประหารขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เต็มไปด้วยการรัฐประหาร เราควรมารู้จักกับคำว่ารัฐประหารกันก่อนว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร คำว่ารัฐประหารนี้ถูกนิยามความหมายค่อนไปในทิศทางเดียวกัน แต่อาจแตกต่างกันที่รายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อย หากแต่ถ้าจะยึดความหมายตามสถาบันพระปกเกล้าแล้ว ความหมายของรัฐประหารคือการใช้ความรุนแรงทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นอกระบบ และไม่มีกฎหมายใดๆรับรอง เป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าคณะรัฐบาล หรือผู้ปกครองประเทศในขณะนั้น แล้วจัดตั้งคณะผู้ปกครองใหม่ ภายใต้ผู้ก่อรัฐประหารนั้นขึ้น โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ส่วนรัฐธรรมนูญจะยึดตามเดิม หรือจะมีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้มีการเลือกตั้งขึ้นก็ได้ แล้วการก่อรัฐประหารครั้งแรกของโลกล่ะ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าการรัฐประหารจะดูเป็นการเมืองสมัยใหม่ แต่ตามหลักฐานแล้ว การก่อการรัฐประหารครั้งแรกของโลก กลับย้อนไปก่อนคริสตกาล ตั้งแต่ยังมีจักรวรรดิโรมัน นำโดยนายทหารหนุ่มจูเลียสซีซ่า ที่ยกทัพกลับมาจากแคว้นกอล กลับมายึดอำนาจปอเปและเครซัส เนื่องจากทั้งสองไม่สนใจปากท้องของประชาชนมัวแต่หาความสุขรื่นเริงกับตนเอง จนทำให้ประชาชนแร้นแค้น ตัดภาพมาที่ประเทศไทยกันบ้าง ถึงแม้ประเทศไทยของเราจะไม่โดดเด่นทั้งทางด้านเศรษฐกิจ หรือไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจที่ถูกจับตามองจากหลายๆประเทศ แต่เราก็ยังมีการรัฐประหารที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นบ่อย จนแทบจะติดสถิติโลก เพราะหากนับการก่อรัฐประหารที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมา ประเทศไทยเกิดการก่อการรัฐประหารแล้วทั้งสิ้น 13 ครั้ง ทำสถิติเป็นรองแค่โบลิเวีย ปารากวัย และเฮติ โดยการก่อการรัฐประหารทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เท่ากับว่าเกิดการก่อการปฏิวัติขึ้น 13 ครั้งในรอบ 89 ปี หรือเฉลี่ยแล้วทุกๆ 7 ปีจะมีการปฏิวัติ 1 ครั้ง ระบอบประชาธิปไตยที่ยังไม่เต็มใบดี หลังจากการปฏิรูปการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 มีอันต้องสะดุด เมื่อเกิดการรัฐประหารครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยในขณะนั้นได้ใช้อำนาจความเป็นนายกรัฐมนตรีปิดสภา และงดใช้รัฐธรรมนูญในบางมาตรา เพื่อเป็นแนวทางการเพิ่มพระราชอำนาจคืนให้แก่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งนี่นอกจากจะเป็นครั้งแรกของการรัฐประหารในประเทศไทยแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความด่างพร้อยของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญของไทยจนมาถึงปัจจุบัน อีกช่วงหนึ่งที่มีการเมืองการปกครองในประเทศไทยอยู่ในช่วงที่มีความร้อนแรง และเกิดการรัฐประหารบ่อยครั้ง นั่นคือการเมืองในช่วงชีวิตของจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่ในช่วงนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในประเทศ ทั้งการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นประเทศไทย เกิดธรรมเนียมรัฐนิยมขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศให้มีความเป็นสากลมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นนายกรัฐมนตรีที่ปกครองประเทศ ทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และสงครามเย็นอีกด้วย โดยสมัยการปกครองโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม เกิดการรัฐประหารขึ้นถึง3ครั้ง ก็คือ การก่อการปฏิวัติยึดอำนาจนายกรัฐมนตรีจากนายควงอภัยวงศ์และได้แต่งตั้งให้จอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นมารับตำแหน่งแทน ครั้งที่2ก็คือ จอมพลป.พิบูลสงครามตัดสินใจรัฐประหารรัฐบาลตนเอง และครั้งสุดท้ายก็คือ จอมพลป.พิบูลสงครามถูกยึดอำนาจรัฐบาลโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จนมาถึงการเข้ายึดอำนาจโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาตินำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนกลายเป็นการสืบทอดอำนาจต่อในรูปแบบนักการเมืองของพรรคพลังประชารัฐเราก็อาจจะยังไม่แน่ใจได้ว่าประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นจะเต็มใบและเป็นไปตามความเข้าใจของสากลโลกหรือไม่เพราะในปัจจุบันประชาชนมิได้มีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการแสดงออกทางความคิดเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลผู้ซึ่งถูกประชาชนเลือกมาเพื่อดูแลปากท้องของประชาชนมิหนำซ้ำยังได้ใช้กฎหมายเพื่อลิดรอนกักขังและปิดปากประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริงเมื่อประชาชนต้องการเรียกร้องสิทธิที่ควรจะได้โดยใช้เหตุเพื่อความสงบมาเป็นสิ่งอ้างซึ่งหากมองตามหลักของความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ดูจะไม่ใกล้เคียงเอาซะเลย สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือ ทุกครั้งที่เกิดการก่อรัฐประหารในประเทศไทย ผู้นำในการก่อรัฐประหารนั้น ก็หนีไม่พ้นกองทัพ แต่เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็เพราะทหารมีความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับทั้งวงการเมืองและราชวงศ์ หากเมื่อเกิดความไม่สงบเรียบร้อยของบ้านเมือง การเมืองที่ไม่เป็นระเบียบ นักการเมืองที่ไม่ใสสะอาดตามสายตาของกองทัพ เมื่อนั้นก็จะเกิดการรัฐประหารขึ้น ซึ่งแตกต่างจากการรัฐประหารที่แนวคิดหลักตั้งต้น ก็คือการรัฐประหารเพื่อปากท้องที่ดีขึ้น และประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริง